เออเอาอัดแล้วเดี๋ยวไหนแฟนเล่นปะไม่มีเลยเว้ยเฮ้ยไม่หร่จะขึ้นหนูเจอเลย <c oughs>

Champion Just wanna give a shout out to all my fans watching. I love you. I'm the master I Bring your best to us <laughs> ตัวเปียกมีสไตล์โอ้ปืนเฮ้ยโอ้กระตุกปีกครับจังหวะกระตุกคอนเดปเนี่ยอะไรอย่างนี้ oh that's cool. i've got an evo shield here optics here close range โา้ยแดนเลเนี่ยโอ้ยมันบดเอาไงดีว่เพื่อนเราจะไปในต่อดี โอกหัวดอจรอ้ตกนาทีเอาไว้ดีไหมอ่ะใช่เลยนะเนี่ยอย่า้พี่ายเปล in ี่ยนเนี่ย

Fire! Arc star out! Drag out! Throw it up! I threw it Throwing an arc star! Dozing arc star! Throwing some more! Unveilings! Taking fire! Characters are shooting at me! I have been down! Hey! Enemy down! One Got him! Enemy down! Nailed that whole squad! เพื่อนไว้ที่หลังของก่อนไม่มีคนเลยโอ้ยปิงับปิงนี่ยังนี่ที่มาโอ้ยเยียยงอะไรมาแต่ไกลเลย โอ้ยบอดี้ซิวโอ้ยฟ์มไม่รอฟาร์มไม่รู้เหี้ยแล้วตอนนี้กูโอ้ยกูเสียงอยู่ตรงไหนวะแล้วมันยิงไข่ไรเนี่ยแล้วกูไม่ขีดคนเลยเฮ้ยยิงจากไหนวะนะโอ้โหย่างไกลเลยยิงอย่างไกลบ้าบอ ปิงก็อย่างเยอะครับถ้าแม่งกระตุกบางทุง่งไงว่าไงเพื่อนไปเลยป่ะโอ้ยรู้แต่ของอย่างเดียวอย่างเี้โดนนัดหนึ่งเพื่อนอยังเจ็บเลยไปเข้าเข้าเข้าเลยเพื่อนสงสัยไม่ใช่เพื่อนเราแต่ก็ซื่อกับเราเลย เฮ้ยๆตรงนี้ตรงนี้่น่มได้นนี้ทาบไปก่อนแล้วกันโอ้ยไอยู่หลังกินอีกน่เจอนังไงตัวเฮ้ยอีกสองนนัดอะโไม่โดนเลยครับาบอม นี่ใยญ่ก็เนี่ยดูโหกันเลยเจ้าวะดิไม่จุดฟองละทักแม่เอาไม่เข้าไม่อยู่แล้วจ้า มอยู่ตรงนี้เนะนี่ยไม่เพื่อนเข้าไปเลยเราตามเองไม่อยู่แล้วนั่นเดี๋ยวดิ ประตูบวมแล้วตัวนี้โอ้ยโอ้โอโอ้โอโอ้โโอ้โอ้โออูสตามเพื่อนไม่ค่อยทันนะคุณอยู่ใต้ตีเราเบื่อน <c oughs> นี่ไปเลย <c oughs> ไม่ได้ตีโลเรือกระสุนเปล่าเปลืองจิหายไปกันไม่รอเราเลยหรือเราไปไม่ดูคนกันเนี่ย

เลยมาช่ปูทำไมตอนนี้วะะเนี่ยดูดิดูดิดูดิมีเส้นตีอะไรป่ะเนี่ยไม่มีนะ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 

ติแตกเปล่นเลยเหียโอ้ยเสือกมาโดนกูอีกกูไม่รู้ว่าจะลงนี่ซะไว่วมจริงๆเลยเชียวโ้หโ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 โโห

น,นี่ไงี่เราควรจะได้มาเ่นานแล้วออมากันมันก็โง่เกินไปรับไม่ได้พอเลิกเยอเปล่าหมดแล้วโอ้

ทั้งหน้าทั้งหลังนะเออต่างวันี้มันอยู่ตรงไหนวะกูตามเขาไม่ทันโอ้โหโดนเลยครับตึกี่ชมหัวระกระมองแล้วทำตัไบอะไรอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหกินหมมาอีกไอ้บ้าเอ้ยงอเกาะกูหมด หมดเลยขอซะหมดเลยไม่เอาสตีเพื่อนเอาสตีไอ้สายพอกูจะเอามึงก็ไม่เอาของกูเอากลับก็ได้เอาสตีเพื่อนเอาสตีไหนวะออกไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาอยู่ท่านี้วะเนี่ยโดถอ้อมปะเนี่ยโอ้โห ฟาดไปแล้วหนึ่งไปไหนของมันวะเนี่ยล่อมันให้แตกแรงจนนั่นเนี่ยนะโอ้โอ้โโอ้โอ

Oh, wow. ไปแล้วเพื่อนไปแล้วไปแล้วไปโอย้ยแรงแรับวงแรงไอ้ไอ้อ่ะ uh. เฮ้ยแอดอลอกแล้วเกินอุ้หญิงทีมานี่เลยจะโชว์ มาพอดีเลยิดอะไรแต่จะโชว์จะโชว์จะโชว์โชว์ไม่อะไรโชว์โชว์แล้วจะโชว์ลก็คนโชว์อ่าแล้วนะไม่ใช้เวลานานเกินไปยิงไม่โดนเลย บวมแล้วอ้ยยอหัวกระสุนก็ได้เฮ้ยนี่อาหายโอ้ต้นไม้บาง มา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 ไฮ้เนี่ยม,ม,ม,มันล่วงอะไรปะเนี่ยอะไรวะล่วงก่อน ต่อมาเอ้าไม่โดนตรอตโค้งแน่เลยครับทุกคนขี้เกียจเอาไหมโอ๊ยแต่ช็อตนี่ก็ยิงยาวนากกว่มากอยากถูขังดิเอออย่างนั้นนียตีนะสามตีนะ โอ้ว้าวตรงนี้เลยเพื่อนตรงนี้เลยอุ้ยมากของกู้างไม่โดนครตายก่อนทำไมไม่ตายดิสิายอู้

ทอ้เป็นอะไรเ่ยรู้สึกถึงความแบบอันนั้นของตัวเองอ่ะรอแป,ป๊บนะราแป,ป๊บ <c oughs> สุดท้ายนามจจะไม่ถึงพันเลย งนี้นะไหนเอ่ยไหนเอ่ยนึ่งีแตกหน,น,น,นึ่งวนี้โอ,อนนโอ้มก่กไม่มีอะไรเลย <c oughs> เกิดแต่ย,ยีล้ว

โคตรมีประโยชน์ครับจังหวะนี้เราโคตรมีประโยชน์เลยในยิงงูสองนัดดรอ่ทุกคนแต่งนี้อย่ายดรีบกับสผมด้วยนะครับเดนี้แล้วกันที่ต้องมาหยุดเอฟหกหรือเอฟแปดไม่ใช่เอฟหแน่เลยไม่ไม่ใช่เอฟ พี่แมงไม่อยู่ที่เอ็กซกา้าห